ต้องไปสมุทรปราการ
สวัสดีครับ ปักหมุดและหยุดที่สมุทรปราการ ผมเดี่ยวนรงค์ฤทธิ์ วันนี้พาท่านผู้ชมมาปักหมุดที่เมืองโบราณ จังหวัดสมุทรปราการครับผม ส่วนเรื่องการเดินทางนั้นมายังไงล่ะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เพียงแค่ใช้รถไฟฟ้าสายสีเขียว มาสุดสายที่สถานีเคหะ แล้วมาต่อด้วยรถสองแถว ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ สิบห้า นาทีก็มาถึงแล้วครับ แต่ถ้าหากท่านใดสะดวกในการใช้รถส่วนตัว ก็สามารถปักหมุดแล้วตรงมาที่เมืองโบราณได้เลยครับ และตอนนี้นะครับ เดี๋ยวก็ได้อยู่กับพี่แพรวนะครับซึ่งเป็นมัคคุเทศก์ประจำที่นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้พี่แพรวจะอาสาเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวครับผม ชมสถานที่สวยๆ ซึ่งเป็น signature ของที่นี่เลยก็ว่าได้ครับผม
ก็เดี๋ยววันนี้จะพาเที่ยวชมภายในพื้นที่ของเมืองโบราณนะคะซึ่ง
ครับพี่แพรว
ถือได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เอกชนกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ
อืม
ซึ่งวันนี้การเที่ยวชมของเราก็จะมีรถกอล์ฟพาคุณเดี่ยวเที่ยวชมภายในพื้นที่ของเมืองโบราณกันค่ะ
โอ้โห ถึงขั้นใช้รถกอล์ฟนี่ที่นี่มีพื้นที่เท่าไหร่ครับพี่
ค่ะ ตรงนี้ก็พื้นที่ของเราจะมีถึง แปดร้อย ไร่เลยทีเดียว
โอ้โห
นะคะก็จะมีบริการหลากหลายรูปแบบพาเที่ยวชมด้านในของเมืองโบราณค่ะ ซึ่งตอนนี้พร้อมหรือยังคะ
พร้อมมากเลยครับพี่แพรว
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวด้านในกันค่ะ รถกอล์ฟค่ะ
ไปเลยครับ
โอเคเชิญค่ะ
เชิญพี่แพรวเลยครับผม
ด้านนี้เลยค่ะ
เห็นแต่
ถึงแล้วค่ะ จุดแรกที่เราจะลงเยี่ยมชมนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ
เชิญเลยครับ ว้าว มาสมุทรปราการนี่มันคุ้มจริงๆครับผม สถานที่แต่ละที่นี่คือแบบ Amazing มากครับ คุณแพรวครับที่นี่คือเขาเรียกว่าอะไรครับ
ค่ะ บริเวณจุดนี้นะคะ เรียกว่าพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทค่ะ เดี๋ยวมีแผนที่ให้ชมนะคะ
อ๋อ
ด้านนี้เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็จะอยู่จุดที่หมายเลข ยี่สิบเจ็ด ในแผนที่นะคะเนี่ยค่ะ
ยี่สิบเจ็ด
บริเวณพื้นที่โซนภาคกลางค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ
ได้เลยครับพี่แพรวเชิญเลยครับ
จ้าเชิญด้านนี้เลยค่ะ
สุขใจทุกครั้งมาที่เดียวได้เที่ยวหลากหลาย พักผ่อนหย่อนใจสบายสบายต้องไปสมุทรปราการ
และตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ที่จุดสำคัญของเมืองโบราณเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งที่นี่ถือว่าเป็น signature ของ เมืองโบราณเลยครับ
ค่ะ สำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะ มีชื่อเรียกว่าพระที่นั่งสรรเพชญปราสาทค่ะ อาคารหลังนี้จะมีให้ชมเฉพาะที่เมืองโบราณที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ
อืม โอ้ว้าว
เพราะว่าสถานที่ต้นแบบที่อยุธยาเนี่ยค่ะ ถูกข้าศึกเผาไปหมดแล้วนะคะ เมื่อครั้งที่เราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนั่นเองนะคะ
อ๋อ
เอ่อ โดยที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ ทางเมืองโบราณได้สร้างขึ้นใหม่นะคะ จากการสำรวจรางวัดนะคะ แล้วก็นำมาสร้างขึ้นที่นี่นะคะ โดยใช้เวลาก่อสร้างนานถึง
อ๋อ
เก้า ปีเต็มเลยทีเดียว
โอ้โห
นะคะ อ่า ก็ นอกจากไปสำรวจรางวัดจากสถานที่ต้นแบบแล้วนะคะ ยังมีการรวบรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะมาสร้างขึ้น
อ๋อ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอาคารหลังนี้เราจะเห็นว่าจะมีความแตกต่างกับอาคารหลังอื่นๆที่อยู่โดยรอบเลย
อ่าครับผม
นะคะ
ส่วนไหนครับ
ค่ะหลังคานะคะหลังคาจะเป็นสีเทาอย่างที่เห็นแบบนี้นะคะ
อ๋อ
เพราะว่าหลังคาเนี่ยทำมาจากดีบุกนั่นเองค่ะนะคะ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
นอกจากนี้รูปแบบทางสถาปัตยกรรมหรือว่างานศิลปะต่างๆนี้นะคะ ก็จะเป็นของอยุธยาทั้งหมดเลย
อ๋อ
นะคะค่ะก็จะเป็นอาคารที่มีความสำคัญนะคะภายในพื้นที่ของเมืองโบราณด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังใช้ในส่วนของการประกอบพิธีกรรมต่างๆด้วยนะคะ ตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยจนถึงปัจจุบันด้วยนะคะสำหรับอาคารหลังนี้
อ๋อครับผม
ค่ะในส่วนของอาคารหลังนี้คุณเล็กวิริยพันธ์สร้างขึ้นนะคะ ก็ได้ใช้งานจริงๆด้วยนะคะ ก็คือเป็นสถานที่ต้อนรับนะคะควีนอลิซาเบธเมื่อครั้งที่เดินทางมาสยามประเทศเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ
อ๋อมาเยือนประเทศสยามของเรานะครับ
ใช่ค่ะค่ะก็
อืม
ใช้เป็นสถานที่ต้อนรับราชทูตด้วยนะเช่นเดียวกับในสมัยอยุธยาด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพื้นที่ด้านในกันนะคะ
ว้าว
ว่ามีอะไรกันบ้างเชิญเลยค่ะ
เชิญกันเลยครับ
ด้านนี้ค่ะ
ท่วนทั่วอุตสาหกรรมสมุทรปราการที่ชาวบ้านเรียกขานว่าเมืองปากน้ำ บ้านเมืองงดงามวัฒนธรรมวัดวาอารามน่าเลื่อมใส แหล่งอุตสาหกรรม
ครับพี่แพรวและสถานที่ด้านหลังของเรานี่คือ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะสำหรับพระที่นั่งหลังนี้นะคะ
ครับผม
ก็จะเป็นตัวแทนของกรุงเทพค่ะ เพราะว่าตั้งอยู่ภายในพระบรมมหาราชวังนะคะ
อืม ครับผม
สร้างขึ้นตั้งแต่ในสมัยของในหลวงรัชกาลที่หนึ่งค่ะ ก็คือ้
โอ
ใช้งานนะคะเพื่อเป็นที่ออกว่าราชการประชุมงานแล้วก็ประกอบพิธีกรรมต่างๆค่ะ
อ๋อ
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระที่นั่งสำคัญนะคะ ก็จะอยู่ในโซนภาคกลางของเมืองโบราณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อครับผม เออพี่แพรวครับแล้วที่นี่คือ ที่ไหนอะไรยังไงครับ เพราะว่าเท่าที่ผมดูนี่โอ้โหสวยงามเหมือนในวรรณคดีเลยนะครับเนี่ย
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บริเวณบ้านเรือนไทยในสมัยอยุธยาค่ะ มีชื่อเรียกว่าคุ้มขุนแผน
อ๋อ
นะคะ ค่ะก็ชื่อก็จะคุ้นๆใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะสร้างมาจากวรรณคดีนั่นเองนะเรื่องขุนช้างขุนแผน ก็อาคารหลังนี้นะคะบ้านเรือนไทยหลังนี้เราก็เป็นสิ่งปลูกสร้างประเภทการสำรวจรางวัดสร้างขึ้นใหม่ในขนาดเท่ากับสถานที่ต้นแบบนะคะ
อ๋อเท่าสถานที่จริงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสถานที่ต้นแบบนั้นจะอยู่ที่อยุธยานะคะ ก็จะเป็นลักษณะของเรือนคหบดีเสนาอามาตย์หรือว่าเรือนข้าราชการในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ
อ๋อครับผม
ก็จะมีลักษณะเป็นเรือนไทยหมู่อย่างที่เห็นแบบนี้นะคะ
อืม
ก็สภาพแวดล้อมก็จะดูร่มรื่นอย่างที่เห็น
ที่เคยเห็นในเหมือนกับในละครของขุนช้างขุนแผนก็ คล้ายสถานที่จริงเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะนะเหมือนกันกับสถานที่ต้นแบบเลยค่ะ
อ๋อ
ข้างในก็จะมีหอโถงนะคะมีหอนอนนะคะ
ครับ
อย่างที่นั่งนั่งอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าหอโถง ก็คือจะเป็นห้องรับแขก
อ๋อ
นะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางบ้านอย่างที่เห็นแบบนี้
อ๋อก็คือแต่ละโซนแต่ละโซนก็แบ่งเป็นห้องแต่ละสัดส่วนเลยถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ มีมีห้องแบ่งแบ่งเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนนะคะ
อ๋อ ถึงแล้วเหรอครับพี่แพรวที่บอกว่ามณฑปพระพุทธบาทคือที่นี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตรงนี้จะเป็นมณฑปพุทธบาทตัวแทนของจังหวัดสระบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเยี่ยมชมด้านบนกันค่ะ
เมื่อได้บุญแล้วนะครับพี่แพรวก็เดี๋ยวก็อยากจะขอทราบประวัติความเป็นมารายละเอียดคร่าวๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะสำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะมณฑปพระพุทธบาทตัวแทนของจังหวัดสระบุรีค่ะตรงนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญนะคะเพราะว่าตั้งแต่ในอดีตเลยค่ะพระมหากษัตริย์นะคะในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะต้องเดินทางมานมัสการขอพรรอยพระพุทธบาทแห่งนี้เป็นประจำทุกปีนะคะเป็นธรรมเนียมประเพณีค่ะตั้งแต่ที่ปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะซึ่งด้านในมณฑปแห่งนี้จะประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนะคะที่เมืองโบราณเนี่ยก็มีการประดิษฐานรอยพุทธบาทจำลองด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะก็จะเป็นความเชื่อของคนในสมัยก่อนนะคะเพราะว่าการที่จะมานมัสการรอยพระพุทธบาทเนี่ยค่ะในสมัยก่อนการเดินทางยังไม่สะดวกสบายเหมือนปัจจุบันนี้นะคะ
อืม อ่าครับผม
ค่อนข้างที่จะลำบากกว่าจะมาถึงเนี่ยต้องใช้เวลานานนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เลย
อ๋อและที่นี่ก็คือปราสาทเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษถูกต้องไหมครับพี่แพรว
ถูกต้องค่ะนะตอนนี้เราก็อยู่บริเวณโซนของภาคอีสาน
อ๋อ อ๋อโซนอีสาน
นะคะ สถานที่แห่งนี้ถือได้ว่ามีความสำคัญอีกหนึ่งสถานที่ด้วยเพราะว่าเป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นตามคติความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู
อืม
นะคะ ก็คือเป็นที่ประกอบพิธีกรรมนะบูชาพระศิวะในสมัยก่อน
อ๋อของพระศิวะที่นี่นะครับอ๋อ
ถูกต้องค่ะนะเทพสูงสุดของพราหมณ์ฮินดูนั่นเองเอ่อปราสาทหินแห่งนี้นะคะจะเป็นตัวแทนของจังหวัดศรีสะเกษค่ะนะคะโดยทางขึ้นที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยค่ะจะเป็นอยู่ฝั่งของประเทศไทยนะคะแต่ว่าตัวปราสาทหินด้านบนเนี่ยค่ะจะอยู่ฝั่งของกัมพูชานะคะ
ครับ อ๋อ
ค่ะก็ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปราสาทหินที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงด้วยนะคะเพราะว่าจะเปรียบเสมือนกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คือเทพเจ้าเนี่ยก็จะอาศัยอยู่บนที่สูงหรือว่าสิ่งสถิตอยู่บนที่สูงนั่นเอง
ระเข้ใหญ่งามวิไลเมืองโบราณ สงกรานต์พระประแดงปลาสลิดแห้งรสดีประเพณีรับบัวครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรม สมุทรปราการที่ชาวบ้าน
โหสวยงามมากเลยครับพี่แพรว และตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่แพรว
ค่ะ ชื่อของสถานที่แห่งนี้นะคะเอ่อเรียกว่าศาลาพระอรหันต์ค่ะ เพราะว่าข้างในเนี่ยจะมีพระอรหันต์อยู่มากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ
อ๋อที่เรียงไว้นะครับ
ใช่ค่ะ โดยสถานที่แห่งนี้หลักๆ ก็จะเป็นการถ่ายทอดงานศิลปะออกมานะคะ
อ๋อ
เป็นการใช้องค์ความรู้สร้างสรรค์ขึ้นใหม่โดยคุณเล็กกุริยพันธ์ท่านผู้สร้างเมืองโบราณนั่นเองค่ะนะจึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีให้ชมเฉพาะที่เมืองโบราณที่นี่ที่เดียวเท่านั้นด้วย
อืม อ๋อมีแค่ที่นี่นะ
นะคะ ถ้าค่ะถ้าเราสังเกตดูสถานที่แห่งนี้จะเป็นการผสมผสานศิลปะสามชาติเอาไว้ด้วยกัน
มีอะไรบ้างครับพี่แพรว
นะคะ ค่ะก็จะมีศิลปะแบบไทยนะคะแบบจีนแล้วก็พม่าไทยก็คือเอ่อช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ที่เห็นนะคะด้านบนหลังคา
อ๋อ อืมครับผม
ค่ะส่วนหลังคาซ้อนกันเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะจะเป็นศิลปะแบบพม่า นะคะแล้วก็ทางเดินทรงคดเคี้ยวแล้วก็ศาลาทรงแปดเหลี่ยมเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นแบบจีนถูกต้องค่ะนะคะเป็นการผสมผสานศิลปะสามชาติเอาไว้ด้วยกัน
อ๋อ จีนอ๋อครับผม อื
นะคะ
ม
นอกจากจะได้ไหว้พระขอพรแล้วยังได้ชมในส่วนของงานศิลปะสวยๆด้วยในส่วนของสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ว้าว และก็ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมผมบอกได้เลยว่ามาเที่ยวเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการ ไม่ธรรมดาครับผม Amazing และคุ้มเกินกว่าที่คิดจริงๆครับ และที่สำคัญเที่ยวครบจบในวันเดียวได้ที่นี่และสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปเที่ยวก่อนครับไว้เจอกันครับผม เชิญครับพี่แพรว
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องไปสมุทรปราการ